หลวงปู่ชอบฐานสโม7เหรียญ7รุ่นที่ได้รับความนิยมสูง หลวงปู่ชอบถือเป็นพระอริยบุคคลที่เป็นที่เคารพศรัทธากันอย่างกว้างขวาง ซึ่งหลวงปู่ชอบ ท่านก็มีวัตถุมงคลที่สร้างมากมาย และเป็นที่นิยมหลายรุ่น เชื่อว่าผู้ที่อยู่ในวงการสะสมพระเครื่องคงจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักหลวงปู่ท่านอย่างแน่นอน และในคลิปนี้จึงขอเล่าถึงพระเครื่องหลวงปู่ชอบฐานสโมประเภทเหรียญที่เป็นที่นิยมสูงมาให้ชม และศึกษากันดังต่อไปนี้ครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ผู้ขออนุญาตสร้างเหรียญรุ่นนี้คือ คุณปิยะงามเอก และนาวาเกษมงามเอก โดยวัตถุประสงค์เป็นที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำวัดป่าสัมมานุสรณ์เหรียญรุ่นแรกนี้มี2บล็อกคือ บล็อกสรนกับบล็อกธรรมดา มีชนิดโลหะที่สร้างคือ เนื้อทองคำสร้างจำนวน1เหรียญสำหรับผู้จัดสร้างเท่านั้น เนื้อเงินสร้างจำนวน 20 เหรียญ เนื้ออาปาก้า 104 เหรียญ เนื้อฝาบาท 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดง 3,000 เหรียญ รวมทุกเนื้อจำนวนจัดสร้าง 4,125 เหรียญ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ชอบ จัดว่าเป็นที่นิยมและหวงแหนของนักนิยมเป็นอย่างมาก โดยค่านิยมของเหรียญอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นปลายครับ เหรียญรุ่นพิเศษปี 2514 จัดสร้างในปีเดียวกันกับรุ่นแรก โดยหลวงพ่อชูเจ้าอาวาสวัดป่าสารวารีตำบลบ้านค้อ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี โดยจัดสร้างเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในการสร้างศาลาวัด มีจำนวนที่สร้าง 12,308 เหรียญ 1. เนื้อทองคำ 8 เหรียญ 2. เนื้อเงิน 300 เหรียญ 3. เนื้ออัลปาก้า 2,000 เหรียญ 4. เนื้อทองแดงกระไหลทอง 1,500 เหรียญ 5. เนื้อทองแดงกระไหลเงิน 1,500 เหรียญ 6. เนื้อทองแดงรมดำ 3,000 เหรียญ 7. เนื้อทองแดงผิวไฟหรือทองแดงรมน้ำตาล 4,000 เหรียญ มี2บล็อกคือบล็อกสระอิและบล็อกสระอี หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านเมตตาอธิษฐานจิตและทางคณะผู้สร้างได้นำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีก3วาระ วาระแรกที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร วาระที่2ที่วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา วาระที่3ที่วัดป่าสารวารีจังหวัดอุดรธานี เป็นเหรียญที่มีความงดงามและมีจำนวนไม่มากหรือน้อยเกินไป โดยค่านิยมเช่าหารุ่นนี้อยู่ที่หลักพันกลางถึงหมื่นต้นครับ เหรียญกลมเล็กพ2ปี 2514 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างปีเดียวกันพร้อมกับเหรียญรุ่นแรก และเหรียญรุ่นพิเศษ โดยเหรียญกลมเล็กพ2นี้จัดสร้างโดยวัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย จำนวนการสร้างเหรียญกลมเล็กรุ่นพ2ปีพศ 2514 มี2ประเภทคือ แบบเหรียญกลมมีหู และแบบเหรียญติดแหนบ ซึ่งเหรียญกลมมีหูมีการจัดสร้างทั้งหมด4เนื้อคือ เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงกระไหลทอง เนื้อทองแดงกระไหลเงิน เนื้ออัลปาก้า รวมการจัดสร้างเหรียญมีหูทุกเนื้อ 10,000 เหรียญ ส่วนเหรียญติดแหนบมีการจัดสร้าง2แบบคือ เหรียญตัดหูติดแหนบเนื้ออัลปาก้า และเหรียญไม่ตัดหูติดแหนบเนื้ออัลปาก้า รวมการจัดสร้างจำนวน 3,000 เหรียญ เหรียญกลมเล็กรุ่นนี้มีขนาดที่เล็กเท่ากับเหรียญบาท มีความกระทัดรัดจึงเหมาะกับผู้ศรัทธาทุกเพศทุกวัย ส่วนค่านิยมเช่าหาเปลี่ยนมือกันมีตั้งแต่หลักพันต้นจนถึงหลักหมื่นทีเดียวครับ เหรียญ6รอบหลวงปู่ชอบฐานสโมปี 2517 เหรียญฉลอง6รอบหลวงปู่ชอบฐานสโมวัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยปี 2517 สร้างโดยโรงเรียนจ่าอากาศจัดสร้างถวายเนื่องด้วยหลวงปู่ชอบท่านมีอายุครบ6รอบในปีนั้น มีชนิดเนื้อโลหะที่สร้างคือ เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงกระไหลทอง เนื้อทองแดงกระไหลเงิน เนื้ออัลปาก้าจะมีตอกโค้ดจอ รวมทุกเนื้อจัดสร้างจำนวนประมาณ 40,000 เหรียญ ปัจจุบันเหรียญรุ่น6รอบนี้ได้รับความนิยมกันอย่างกว้างขวางของเหล่านักสะสม เนื่องจากราคาเช่าหายังคงพอจับต้องได้ โดยค่านิยมเช่าหาหลักพันต้นถึงพันปลาย เหรียญหยดน้ำรูปเหมือนเต็มองค์หลวงปู่ชอบฐานสโมปี 2517 วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย มีชนิดเนื้อที่สร้างคือ เนื้อทองแดงผิวไฟ สร้างจำนวน 10,000 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมของนักสะสม และลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เป็นอย่างมาก อันเนื่องจากมีจำนวนการสร้างที่จำกัด ทั้งเหรียญยังมีความคมชัดสวยงาม ส่วนราคาเช่าหาเปลี่ยนมือกันที่หลักพันต้นถึงพันปลาย เหรียญหยดน้ำรูปเหมือนครึ่งองค์ หลวงปู่ชอบฐานสโมปี 2517 วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย วัดภูตูมวนารามจัดสร้างรุ่นนี้เพื่อสร้างธรรมสภา มีชนิดเนื้อโลหะที่สร้างคือ เนื้อทองแดงรมดำ จำนวนที่สร้าง 10,000 เหรียญ และเหรียญรุ่นนี้ก็จัดว่าได้รับความนิยมเป็นอันมาก เป็นเหรียญที่มีรูปทรงที่สวยงาม และด้วยจำนวนสร้างที่พอเหมาะคือ ไม่มากหรือน้อยเกินไป ส่วนราคาเช่าหากันอยู่ที่หลักพันต้นถึงพันปลายครับ เหรียญรุ่นสร้างเจดีย์หลวงปู่ชอบฐานสโมวัดป่าสัมมานุสรณ์ปี 2518 เหรียญรุ่นสร้างเจดีย์นี้เป็นรูปทรงกลม ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ครึ่งองค์หลังเป็นรูปเจดีย์และมีต่อโค้ดรูปสามเหลี่ยมรรจอ มีชนิดเนื้อโลหะที่สร้างคือ เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง จำนวนสร้าง 20,000 เหรียญ ส่วนราคาค่านิยมเช่าหากันในหลักพันต้นถึงพันกลางครับ เหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมแทบทุกรุ่นมีจำนวนการสร้างในจำนวนไม่มาก จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นักนิยมศรัทธาในหลวงปู่ชอบต่างตามหาเก็บสะสมกันมากในปัจจุบัน อีกทั้งเหรียญท่านยังมีพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการกล่าวขานกันมาก ในทางด้านโชคลาภค้าขายป้องกันภยันตรายต่างๆ ได้ดีอีกด้วยครับ